สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องมรรยาทไทยกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องมรรยาทไทยเนี่ยคืออะไรนะคะ มรรยาทเป็นพื้นฐานสำคัญในการอยู่ร่วมกัน และถือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ซึ่งแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่ สุภาพเรียบร้อย รู้จักปฏิบัติตนตามเวลาและสถานที่ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่า มรรยาทพื้นฐานในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งเลย มรรยาทในการแสดงความเคารพ เช่นการไหว้ผู้ใหญ่เห็นไหมคะ เรายกมือไหว้ผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าบุคคลนี้จะเป็นใครก็ตาม อันนี้คือนะคะอาจจะเป็นลุงก็ได้ใช่ไหมคะ หรือ แสดงความเคารพกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครู ทุกคนก็ปฏิบัติอยู่ใช่ไหมคะดีมากเลยค่ะ ต่อไป2นะคะ มรรยาทในการยืน เช่น ยืนในท่าที่สุภาพเรียบร้อย ไม่เกะกะหรือกีดขวางทางเดินผู้อื่นนะคะ หรือยืน มือแนบข้างลำตัว หรือจะเป็นการเอามือมาประสานไว้ที่ด้านหน้าก็ได้นะคะ ไม่ยืนขวางทางผู้อื่น หรือถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆก็หลีกทางให้คนที่เขากำลังจะเดินใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าขวางทางคนอื่นไว้นะลูกนะ ต่อไป3มรรยาทในการเดิน เช่นเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ ควรก้มศีรษะลงต่ำขณะเดินผ่านด้วยความสำรวมเรียบร้อย เห็นไหมคะ เหมือนในรูปนี้ใช่ไหมคะ เด็กสองคนนี้ เดินผ่านโต๊ะคุณครูก็เดินก้ม ด้วยความสำรวมเรียบร้อยนะคะ ไม่วิ่งนะคะ เวลาเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่ หรือว่าเดินผ่านหน้าคุณครูอะไรก็ตามนะคะ เราต้องรู้จักก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะลูกนะ แล้วก็เดินไปอย่างช้าๆ ต่อไป4นะคะ มรรยาทในการทักทาย เช่น เมื่อพบผู้ใหญ่ควรทักทายด้วยการยกมือไหว้ และกล่าวทักทายว่าสวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ หรือกล่าวทักทายเพื่อนด้วยคำว่าสวัสดีได้เหมือนกันนะคะเหมือนในรูปนี้เห็นไหมคะ เด็กๆในห้องก็ยกมือ สวัสดีกันถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห้องเดียวกันรุ่นเดียวกันก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่างคนต่างยกมือสวัสดี นะคะ เดี๋ยวพอเปิดเทอมมาเราก็ ยกมือสวัสดีเพื่อน ไม่ผิดนะคะ เรากล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กับผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนก็สวัสดีได้เหมือนกันค่ะ ทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่อไป 5 นะคะ มรรยาทในการนั่ง เช่น เมื่อนั่งสนทนากับผู้ใหญ่ควรนั่งตัวตรงประสานมือไว้ด้านหน้า หรือด้านข้างก็ได้นะคะ นั่งในท่าที่สุภาพเรียบร้อย เข่าและปลายเท้าชิดกันทั้งสองข้างไม่นั่งไขว่ห้างค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนในรูปนี้นะคะ นั่งตัวตรงมือประสานไว้ด้านหน้าหรือว่า ด้านข้างนิดนึงก็ได้ลูกนะ เห็นไหมคะ ไม่นั่งไขว่ห้างยกแข้งยกขาขึ้นมา มันดูไม่สุภาพและก็ไม่น่ารักด้วยนะลูกนะ ไหนใครชอบนั่ง ไขว่ห้างบ้าง นั่งไขว่ห้างบ้างมีไหมคะ ไม่มีนะลูกนะ เราต้องรู้จักสำรวมนะลูกนะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ มรรยาทในการแต่งกาย เช่น แต่งกายสุภาพเรียบร้อย สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ที่ไปอย่างเช่นสองคนนี้เห็นไหมคะ ต่างคนก็ แต่งตัว ในแบบของตัวเอง แต่ สุภาพไหมลูก ผู้ชายก็เห็นไหมคะ ใส่เสื้อ ใส่กางเกง ผู้หญิงก็ใส่เป็นชุดกระโปรงใช่ไหมคะ เป็นชุดเอี๊ยมนะลูกนะ แต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน แต่ เราก็สามารถเลือกแต่งกายให้ ถูกกับสถานที่ที่เราจะไปใช่ไหมคะ เช่นถ้าเราไปวัดเราจะแต่งกายแบบใส่ขาสั้นได้ไหมคะลูก ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าต้องใส่ยาวคลุมลากดินลากพื้นไปก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แต่ให้เราใส่ ให้รู้ว่าถูกกาลเทศะก็พอ เสื้อผ้าก็ใส่ให้สะอาดนะคะ เราโตแล้วเราก็รู้จักรักษาความสะอาดของตัวเองนะลูกนะ นี่นะคะ หลังจากที่ครูขวัญได้สอนเราไปในเรื่องมรรยาทไทยว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้ให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดค่ะในหน้าที่ 68 นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ บอกวิธีปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ที่กำหนด ฉันควรทำอย่างไร ข้อ 1 เลยนะคะ เมื่อฉันพบเห็นคุณครูขณะเดินผ่านฉันควรจะทำยังไงล่ะ 2 เมื่อฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันควรจะแต่งชุดอะไรถึงจะเข้านะคะ เข้ากัน 3 เมื่อฉันพบคุณพ่อ พบคุณแม่ของเพื่อนที่หน้าโรงเรียน ฉันควรจะทำยังไง ข้อ 4 เมื่อฉันไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนากับครอบครัว ฉันควรจะแต่งกายยังไง ครูขวัญเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ 5 เมื่อฉันต้องนั่งเก้าอี้พูดกับผู้ใหญ่ ฉันควรจะนั่งยังไงทีนี้ครูขวัญก็ได้สอนเรามาหมดแล้ว เราก็นำมาเขียนลงในหน้าที่ 68 นะคะ ทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็จบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ